หลังจากที่เดนิสมาที่ศาลแล้วก็บอกว่าเขามีบางอย่างต้องการจะพูด มันก็ทำให้พระเอกกับนางเอกตกใจมาก เพราะว่ากลัวเดนิสจะบอกความจริงเรื่องการแต่งงานหลอกๆของพวกเขาออกไป ซึ่งหลังจากนั้นผู้พิพากษาก็ได้สั่งพักการพิจารณาคดี 10 นาที แล้วค่อยให้เดนิสมาให้การในฐานะพยาน พระเอกกับนางเอกก็เลยเดินไปขอไม่ให้เดนิสพูดความจริงเพื่อเห็นแก่บูรุตอย่าเพิ่งเอาเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง เดนิสก็เลยถามกับนางเอกว่าที่แต่งงานกับพระเอกเพื่อบูรุตอย่างเดียวใช่ไหม นางเอกก็บอกว่าใช่ เดนิสก็เลยหันไปมองหน้าบูรุตอยู่สักพัก พร้อมกับใช้ความคิดอะไรบางอย่าง จนเมื่อถึงเวลาที่เดนิสจะต้องขึ้นให้การ เดนิสก็เลยกล่าวว่าเขารู้จักทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดี เดเมตกับฮาคานก็รักกันแล้วก็แต่งงานมาหลายปีแล้ว พวกเขากำลังพยายามเป็นพ่อแม่ที่ดีของบูรุตผู้พิพากษาก็เลยถามกับเดนิสว่าคิดว่าเดเมตกับฮาคานดูแลบูรุตได้ดีกว่าพระเอกกับนางเอกหรือเปล่า เดนิสก็เลยหันกลับไปมองหน้าพระเอกกับนางเอก แล้วก็กำลังคิดว่าจะตัดสินใจเอายังไงดี แต่ว่าในระหว่างนั้นบูรุตก็เดินไปหาพระเอกกับนางเอก มันก็เลยทำให้เดนิสบอกไปว่าเขาคิดว่าพระเอกกับนางเอกสามารถเป็นพ่อแม่ที่ดีได้เหมือนกัน แล้วบูรุตเองก็มีความสุขเวลาอยู่กับนางเอกด้วย ซึ่งเมื่อพูดจบเดนิสก็ออกไปจากศาลและเมื่อนำคำพูดของเดนิสมาประกอบกับหลักฐานต่างๆแล้ว ผลสุดท้ายผู้พิพากษาก็เลยตัดสินให้พระเอกกับนางเอกเป็นฝ่ายที่มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบูรุตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเอกกับนางเอกก็ดีใจอย่างมาก บูรุตเองก็ดีใจเหมือนกันที่จะได้กลับไปอยู่ที่บ้านของพระเอกและหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็เลยพาบูรุตกลับไปที่บ้าน ซึ่งบูรุตเองก็ดูมีความสุขเหมือนวันก่อนๆที่เขาเคยอยู่ที่นี่ พระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่าตอนนี้ยังอยากจะให้เขากับนางเอกทำตัวเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิม เพื่อจะไม่ให้บูรุตสงสัย นางเอกก็ตกลงตามนั้น แล้วก็คิดว่าจะบอกบูรุตภายหลังเมื่อเขาพร้อมแล้วและหลังจากที่ศาลได้ออกคำสั่งให้พระเอกดูแลบูรุต พระเอกก็เลยสั่งให้เอนจินกับอิกบานเอาข้าวของของฮาคารและเดเมตออกไปจากบริษัทซะ เพราะว่าพวกฮาคารไม่มีสิทธิ์อยู่ที่บริษัทแห่งนี้อีกต่อไปแล้วซึ่งฮาคารกับเดเมตเองก็รู้สึกเจ็บใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากนั้นเดนิสก็ได้กลับมาที่บ้าน อัสซุมานที่เห็นเดนิสเซ็งๆก็เลยชวนให้เขาออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก และเมื่อทั้งคู่ได้ขับรถออกไปจอดที่ลานจอดรถ ก็ได้เจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขับรถมาเฉี่ยว จนโดนมือของเดนิสทำให้เดนิสนั้นโกรธมาก จนเกือบจะมีเรื่อง แต่ว่าอัสซุมานก็ได้มาห้าม และก็บอกให้ใจเย็น แต่พอพวกกลุ่มวัยรุ่นเดินออกจากรถไปแล้ว อัสซุมานก็เอากุญแจมาขีดรถให้เป็นรอยรอบคัน แถมยังชวนเดนิสมาขีดด้วยกันอีก เดนิสก็เลยบอกว่าเขามีความคิดที่ดีกว่านั้น พร้อมกับเดินไปเอาไม้เบสบอลจากท้ายรถมา2อัน ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เลยบรรเลงทุบรถของวัยรุ่นกลุ่มนั้นซะเละ ก่อนที่อัสซุมานจะถอดป้ายทะเบียนรถของเดนิสเพื่อไม่ให้พวกนั้นจำได้ แล้วก็ขับรถหนีไปซะอย่างนั้น แม่แสบใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปเที่ยวต่อที่ผับด้วยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเริ่มเข้ากันได้ดีแล้ว เพราะว่านิสัยรักอิสระไม่ยอมทำตามใครคล้ายๆกัน มันก็เลยทำให้เดนิสได้รู้สึกปลดปล่อย แล้วก็ได้หยุดพักความคิดที่มันวุ่นวายมาหลายวันนี้กับอัสซุมาน เช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปที่บริษัท และเขาก็ได้สั่งปลดพนักงานที่ฮาคารเป็นคนรับเข้ามาทั้งหมด เพื่อไม่ให้เหลือคนของฮาคารอยู่ในบริษัทแห่งนี้ และเมื่อฮาคารรู้เรื่องเขาก็หงุดหงิดมาก เขาก็เลยไปคุยกับเบเคียแล้วก็เลยถามถึงเรซู และก็บอกให้เบเคียพยายามไม่ให้เรื่องมันสาวมาถึงเขาให้ได้ แม้ว่าเรซูจะตายไปแล้ว แต่ว่าพี่ชายของเขาก็ยังอยู่ เขาก็เลยอยากจะให้เบเคียช่วยจัดการให้เรียบร้อย ซึ่งเดเมตนั้นก็ได้บังเอิญผ่านมาได้ยิน เธอก็เลยคิดว่าฮาคารอาจจะซ่อนความลับอะไรบางอย่างกับเธอไว้ เธอก็เลยคิดจะตามสืบว่าพี่ชายของเรซูอยู่ที่ไหน ส่วนทางด้านนางเอกก็ได้ไปหาอัสุมานที่บ้านของเดนิส โดยเธอก็อยากจะให้อัสุมานกลับไปอยู่ที่บ้าน เธอก็เลยขอโทษอัสุมานที่พูดไม่ดีด้วย แต่ว่าอัสุมานก็ยังไม่ยอมกลับ พร้อมกับยื่นเงื่อนไขว่าถ้าจะให้เธอกลับพระเอกจะต้องมาขอโทษเธอด้วย นางเอกก็เลยไปหาพระเอกที่บริษัท ซึ่งเดนิสเองก็มาหาพระเอกเหมือนกัน และเมื่อเขาเดินออกมาก็เห็นนางเอกนั่งรอพระเอกอยู่ ก็เลยเดินเข้าไปชวนนางเอกคุย นางเอกก็ได้ขอบคุณเดนิสที่ไม่ได้บอกความจริงในศาล เดนิสก็เลยบอกว่าเขาทำไปเพื่อบูรุตแต่ว่าเขากลัวผลลัพธ์หลังจากนี้เมื่อความจริงปรากฏขึ้น มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่วุ่นวายอีกหรือเปล่า นางเอกได้ฟังนั้นก็เลยเครียด เพราะว่าเธอก็ยังคิดไม่ออกว่าถ้าเกิดหลังจากนี้มีคนรู้เรื่องขึ้นมาอีก มันจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ให้นางเอกเข้าไปคุยด้วยในห้อง และเดนิสก็ไปด้วยเหมือนกัน นางเอกก็เลยบอกพระเอกว่าอาซุมานอยากจะให้เขาไปขอโทษ พระเอกได้ฟังแบบนั้นก็เลยฉุน แล้วก็บอกว่าเขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องขอโทษอาซุมานนะ นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยเข้าใจว่าพระเอกยังคงโกรธ แล้วก็ยังไม่ยกโทษให้กับอาซุมาน เธอก็เลยขอตัวกลับไปก่อนและหลังจากนั้นอิกบานก็ได้เข้ามารายงานพระเอกว่าเรซูมีพี่ชายอยู่ พระเอกกับเดนิสก็เลยจะไปหาพี่ชายของเรซู เพื่อหวังจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง และเมื่อพระเอกกับเดนิสไปเจอพี่ชายของเรซูแล้ว พี่ชายของเรซูนั้นก็เลยคิดว่าพระเอกกับเดนิสเป็นตำรวจ เขาก็เลยวิ่งหนี พระเอกกับเดนิสก็เลยวิ่งไล่ตามจนจับตัวเขาได้แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เลยถามพี่ชายเรซูว่ารู้จักกับฮาคารหรือเปล่า แล้วรู้ไหมว่าเรซูทำงานอะไรให้กับฮาคาร พี่ชายเรซูก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ เพราะว่าเรซูไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย เรซูเพียงแค่ส่งเงินมาให้กับเขาเท่านั้น พระเอกก็เลยให้นามบัตรกับพี่ชายของเรซูเอาไว้ แล้วก็บอกว่าถ้ามีข้อมูลอะไรก็ให้รีบบอกเขา ซึ่งในระหว่างนั้นเองเดเมตก็มาหาพี่ชายของเรซูเหมือนกัน แต่เมื่อเธอเห็นพระเอกกับเดนิสมาที่นี่ก่อน เธอก็เลยหลบอยู่ในรถเพื่อไม่ให้ทั้งสองคนนั้นเห็น และเมื่อพระเอกกับเดนิสกลับไปแล้ว เธอก็เลยไปหาพี่ชายของเรซู และเมื่อเดเมตเจอพี่ชายเรซู เธอก็เลยบอกว่าเธอคือภรรยาของฮาคารอยากจะรู้ข้อมูลบางอย่าง ว่าเรซูเนี่ยทำอะไรให้กับฮาคาร พี่ชายเรซูก็เลยตอบว่าฮาคารเนี่ยให้เรซูไปตัดสายเบรกของรถคนที่ชื่อเดเมีย เดเมตได้ฟังแบบนั้นก็เลยช็อก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพี่ชายเรซูรู้ทุกเรื่อง แต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้บอกข้อมูลให้กับพระเอกรู้ แล้วพี่ชายเรซูก็ยังบอกกับเดเมตอีกว่าเมื่อกี้พระเอกมาถามข้อมูลกับเขาเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรออกไปนะ เดเมตก็เลยให้เงินจำนวนหนึ่งกับพี่ชายเรซูเอาไว้ เพื่อเป็นค่าปิดปาก แล้วก็ห้ามบอกใครว่าเธอมาที่นี่ ซึ่งเมื่อเดเมตได้รู้ความจริงอันโหดร้ายของสามีเธอแล้วที่ทำให้เดเมียพี่ชายสุดที่รักของเธอต้องมาตายแบบนี้มันก็เลยทำให้เธอนั้นใจสลายแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมากส่วนทางด้านเดนิสเขาก็ได้มาหาเดเมตที่บ้านและเมื่อเดนิสเห็นสีหน้าเดเมตแปลกๆก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นในจังหวะนั้นเองเดเมตก็กำลังจะตัดสินใจบอกความจริงกับเดนิสแต่ว่าฮาคานก็ได้กลับมาพอดีเธอก็เลยยังไม่ได้พูดอะไรกับเดนิสไป และในระหว่างนั้นนางเอกก็กำลังนั่งเครียดกับรายได้ของร้านอาหารเพราะถึงแม้ว่ามันจะพอจ่ายค่าเงินกู้จากธนาคารได้แต่มันก็ยังไม่มากพอสำหรับการจ่ายส่วนอื่นๆทาริกก็เลยเสนอให้นางเอกไปลองคุยกับพระเอกดูสิเขาน่าจะช่วยได้แถมเขาก็ยังเป็นสามีของเธอด้วยนางเอกเองก็ยังไม่เห็นด้วยที่จะไปขอความช่วยเหลือจากพระเอกมานามิก็เลยบอกว่าเมื่อก่อนเธอเคยรู้จักคนที่ปล่อยเงินกู้อยู่แต่ว่ามันก็มีดอกเบี้ยสูงมากๆนางเอกก็เลยตอบทันทีว่าไม่เอาและในตอนนี้นางเอกก็เลยคิดต้องหาวิธีมาช่วยร้านให้มีกำไรมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่านางเอกก็ได้ย้ำกับทาริกว่าอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องนี้กับพระเอกเพราะว่าเธอก็ยังไม่อยากจะให้เขารู้แล้วก็อยากจะให้เขาสบายใจว่าเธอยังจัดการเรื่องของร้านนี้ได้ส่วนทางด้านของฮาคานเขาก็สังเกตได้ว่าเดเมตมีท่าทีแปลกๆเธอไม่ยอมพูดหรือว่าสบตากับเขา เขาก็เลยถามกับเดเมตว่ามีเรื่องอะไรกันเดเมตก็เลยบอกความจริงว่าเธอรู้แล้วนะว่าฮาคานคือคนที่ทำให้เดเมียกับเซเนฟต้องตายซึ่งในตอนแรกฮาคานก็ไม่ยอมรับผิดจนสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับฮาคานก็เลยตะโกนบอกว่าใช่เขานี่แหละคือคนทำเองแต่ว่าทำไปก็เพราะว่าเขาและเดเมตจะได้กลับไปในบริษัทอีกครั้งแถมฮาคานก็ยังบอกอีกว่าเดเมียไม่เคยเห็นค่าอะไรตัวเดเมตเลยไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ไล่เดเมตออกจากบริษัทมาแบบนี้หรอกซึ่งเดเมตเองนั้นก็ไม่ฟังครับเธอทั้งโกรธทั้งเสียใจแล้วก็รู้สึกขยะแขยงที่จะต้องอยู่กับฆาตกรที่ปั้นหน้าทำตัวเป็นสามีของเธออยู่ทุกวันนี้เดเมตก็เลยตัดสินใจจะไม่อยู่กับฮาคานอีกต่อไปแล้วเธอก็เลยเตรียมเก็บเสื้อผ้าของเธอเพื่อออกจากบ้านแต่ว่าฮาคานก็ได้บอกว่าให้เธอเนี่ยอยู่ที่นี่ต่อไม่อย่างนั้นเขาจะเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ในเรื่องที่เดเมตขังนางเอกเอาไว้ในห้องเย็นตอนนั้นแล้วนี่มันก็เลยเป็นคำขู่ของฮาคานที่ทำให้เดเมตไม่มีทางเลือกเธอก็เลยจำใจที่จะต้องอยู่ที่นี่ต่อแม้ว่าในใจของเธอจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตามแล้วหลังจากนั้นเดเมตก็ได้แต่คิดว่าถ้าเกิดตอนนั้นเธอฟังพ่อแล้วก็ไม่ยอมแต่งงานกับฮาคานเรื่องทั้งหมดมันก็คงไม่เกิดและก็คงไม่เลวร้ายมากขนาดนี้และนอกจากนั้นในวันต่อมาฮาคานก็ยังสั่งล็อกประตูบ้านแล้วก็ห้ามไม่ให้เธอออกไปไหนอีกพร้อมกับให้ลูกน้องจับตาดูเดเมตให้ดีด้วยส่วนทางด้านของพระเอกเขาก็ได้พาบูรุตไปเที่ยวที่สนามฟุตบอลที่เขาได้ร่วมเป็นผู้สนับสนุนและทางทีมฟุตบอลก็เลยให้พระเอกได้เข้าไปเยี่ยมชมสนามเป็นกรณีพิเศษซึ่งเดนิสบูรุตและเอนจินก็ได้ไปด้วยบูรุตเองก็ตื่นเต้นอย่างมากที่ได้เห็นสนามฟุตบอลของจริงบวกกับความชื่นชอบฟุตบอลของเขามันก็เลยยิ่งทำให้เขานั้นดีใจสุดๆส่วนทางด้านทาฮีเขาก็ได้โทรไปนัดให้พระเอกมาเจอกับเขาเพื่อจะได้รายงานความคืบหน้าแต่ว่าเบเคียก็ดันมาเห็นว่าทาฮีกำลังจะออกไปข้างนอกมันก็เลยทำให้เขารู้สึกสงสัยก็เลยแอบขับรถสะกดรอยตามทาฮีไป แล้วหลังจากนั้นเดนิสกับพระเอกก็ได้นั่งคุยกัน เดนิสนั้นก็อยากจะให้พระเอกให้หุ้นส่วนกับเดเมตอีกครั้ง เพราะมันก็ยังมีส่วนที่เดเมียตั้งใจจะให้เดเมตอยู่ 5% เขาอยากจะให้พระเอกมอบส่วนนั้นให้กับเดเมตด้วย เพราะว่าเขาเองก็คิดว่าเดเมตอยากจะกลับมาที่บริษัทแห่งนี้ แม้จะไม่มีฮาคารแล้วก็ตาม เดเมตนั้นอาจจะไม่ได้อยากทำตามฮาคารหรือว่าเห็นด้วยกับฮาคารทุกเรื่อง พระเอกได้ฟังก็คิดอยู่สักพัก แล้วเขาก็ตัดสินใจยอมให้เดเมตได้หุ้นส่วนนั้นไป แล้วก็ให้เดเมตเข้ามาที่บริษัทได้ แต่ว่าเขานั้นก็มีข้อแม้ว่าห้ามฮาคารเข้ามาเป็นอันขาด เดนิสก็เลยตกลงตามนั้น แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปส่งบูรุตที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่าเวลาผ่านไปไม่นานทางโรงเรียนก็ได้โทรมาแจ้งนางเอกว่าบูรุตมีปัญหากับเพื่อน นางเอกก็เลยโทรบอกพระเอก แต่ว่าพระเอกก็บอกว่าตอนนี้เขาไปไม่ได้ เขาติดธุระด่วน ให้ทาริกไปรับบูรุตเลยก็ได้ นางเอกได้ฟังก็เลยหงุดหงิดที่พระเอกไม่ยอมไปดูบูรุตด้วยตัวเขาเองและที่พระเอกนั้นไม่ได้ไปก็เพราะว่าเขานัดกับทาฮีเอาไว้นั่นแหละครับ แต่ว่าในระหว่างทางเขาก็เห็นว่าเบเคียกำลังขับรถตามทาฮีอยู่ พระเอกก็เลยโทรบอกทาฮีให้ยกเลิกนัดนี้ไปก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งไปยังจุดนัดพบ ส่วนทางด้านนางเอกนั้นก็ได้ไปหาบูรุตที่โรงเรียนด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้มาถึง ทั้งคู่ก็เลยเข้าไปคุยกับคุณครูของบูรุตก่อนที่จะพาบูรุตกลับบ้าน ส่วนทาฮีก็ได้กลับไปอยู่ที่อู่และฮาคารก็ได้มาหา ซึ่งในตอนนี้ฮาคารก็รู้ว่าทาฮีเนี่ยเป็น spy ให้กับพระเอก เขาก็เลยจับทาฮีซ้อม แล้วก็ให้ทาฮียอมรับสารภาพซะ แล้วหลังจากนั้นเช้าวันต่อมาเดนิสก็ได้ไปหาเดเมตที่บ้าน เพื่อจะมาบอกว่าตอนนี้พระเอกให้หุ้นส่วน 5% กับเดเมตแล้ว ซึ่งเมื่อพูดจบเขาก็ได้ขอตัวกลับ แล้วหลังจากนั้นฮาคารก็ได้พาเดเมตไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เดเมตก็งงว่าพาเธอมาที่นี่ทำไม ฮาคารก็ไม่พูดอะไร เขาได้ยื่นปืนให้กับเดเมตพร้อมกับบอกว่าเขาอยากจะให้เดเมตฝึกการใช้ปืนเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเดเมตจะได้กลับไปที่บริษัทของพระเอกแล้ว เขาก็เลยอยากจะให้เดเมตพร้อมในทุกสถานการณ์ซึ่งเดเมตนั้นก็งงว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ ฮาคารก็เลยบอกว่าเขาอยากจะให้เดเมตใช้ปืนไว้ฆ่าพระเอก เดเมตได้ฟังก็ตกใจมาก ฮาคารก็เลยหัวเราะออกมาแล้วก็บอกว่าเขาแค่ล้อเล่น เขาแค่อยากจะให้เดเมตหัดใช้ปืนก็เท่านั้น แล้วฮาคารก็ยัดปืนใส่มือเดเมตพร้อมกับบอกให้เธอยิงไปที่เป้าที่เขาเตรียมเอาไว้ แต่ว่าเดเมตก็ได้ปฏิเสธแล้วก็โยนปืนทิ้ง โดยเธอก็ได้บอกว่าเธอไม่ต้องการจะใช้ปืน แต่ว่าฮาคารก็ได้หยิบปืนใส่เดเมตอีกครั้ง เดเมตก็เลยจับปืนนั้นแล้วก็เล็งไปที่เป้า ฮาคารก็เลยบอกให้เธอเนี่ยยิงเป้านั้นซะ แต่ว่าอยู่ๆเดเมตก็หันปืนเล็งมาที่ฮาคารแทน ฮาคารก็เลยบอกว่ายิงเขาเลยก็ได้ ถ้าหากว่าเธอไม่รักเขาแล้ว เดเมตได้เล็งปืนไปหาฮาคารอยู่สักพัก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจจะไม่ยิงเขา แล้วก็หันไปยิงเป้านั้นจนหมดแม็ก ก่อนที่จะเดินกลับด้วยความไม่พอใจอย่างมาก ซึ่งฮาคารเห็นแบบนั้นก็รู้สึกสะใจ พร้อมกับบอกให้เบเคียจัดการที่เหลือต่อด้วยและความจริงแล้วเป้าที่ฮาคารได้ทำเอาไว้ ข้างหลังเป้านั้นก็คือทาฮีที่ถูกจับขึงเอาไว้อยู่นะครับ และในตอนนี้ทาฮีก็ได้ตายไปแล้ว โดยฮาคารนั้นก็ได้จัดฉากขึ้นมาเพื่อให้เดเมตเป็นคนฆ่าทาฮีโดยที่เธอไม่รู้ตัวครับ แถมฮาคารก็ยังสั่งให้ลูกน้องถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานอีกด้วยหลังจากนั้นเดเมตเองก็รู้สึกทนไม่ไหว ที่จะต้องอยู่บ้านของฮาคารครับเธอก็เลยรอจังหวะที่ลูกน้องฮาคารเผลอแล้วก็หนีออกมาจากบ้านแล้วก็ได้โทรไปหาเดนิสแต่ว่าเดนิสก็ดันไม่รับสายเธอก็เลยไปหาที่บ้านซึ่งในตอนนี้เดนิสก็อยู่ที่บ้านของพระเอกเดเมตก็เลยตัดสินใจไปที่บ้านของพระเอกด้วยแล้วในตอนนี้ที่บ้านของพระเอกก็มีเดนิส อัสซูมาน แล้วก็นางเอกอยู่ด้วย และเมื่อทุกคนเห็นเดเมตมาที่นี่ก็ตกใจมาก แต่ว่าท่าทีของเดเมตนั้นก็ไม่เหมือนแต่ก่อน เธอมีอาการสั่นกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็น เดนิสก็เลยรีบพาเดเมตเข้ามานั่งข้างในแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เดเมตก็เลยบอกว่าเธอมีเรื่องสำคัญของฮาคารจะบอกให้กับทุกคนได้รู้ ทุกคนนั้นก็ตกใจมาก แล้วก็ถามว่าคือเรื่องอะไรแต่ว่ายังไม่ทันที่เดเมจจะเล่าฮาคารที่รู้ว่าเดเมจหนีไปแล้วเขาก็ได้พยายามโทรหาเดเมจเดเมจได้เห็นฮาคารโทรมาเธอก็รู้สึกหวาดกลัวจนไม่กล้าจะรับสายฮาคารก็เลยโทรมาหาเดนิสและเมื่อเดนิสรับสายก็เลยถามฮาคารว่ามีเรื่องอะไรจะคุยกับเดเมจให้คุยกับเขาเลยก็ได้ฮาคารก็เลยบอกว่านี่มันเรื่องในครอบครัวเดนิสไม่เกี่ยวแล้วเขาก็ขอคุยกับเดเมจเดเมจก็เลยต้องยอมคุยกับฮาคารแล้วฮาคารก็ได้บอกกับเดเมจให้คุยโทรศัพท์กับเขาในที่เงียบๆห้ามให้ใครได้ยินเดเมจก็เลยเดินไปที่ห้องครัวนะครับแล้วเดเมจก็ได้บอกว่าเธอจะบอกความจริงเรื่องของเดเมียกับเซเนฟให้กับทุกคนได้รู้แต่ว่าฮาคารก็ได้บอกกับเดเมจว่าเธอจะไม่มีทางทำแบบนั้นแล้วก็ส่งรูปทาฮีที่ถูกยิงตายให้กับเดเมจดูแล้วก็บอกว่าที่เธอยิงเป้านั้นข้างหลังก็คือทาฮีนี่แหละเดเมจได้เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าเธอตกหลุมพรางของฮาคารเข้าซะแล้วเธอก็เลยโกรธแล้วก็เสียใจมากที่ฮาคารทำกับเธอแบบนี้ฮาคารก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเดเมจจะจุดไฟเผาเขาเขาก็จะทำให้เดเมจมอดไหม้ไปกับเขาด้วยเหมือนกันแล้วฮาคารก็ยังบอกอีกว่าให้เดเมจวางสายแล้วก็บอกกับทุกคนซะว่าเขากับเธอแค่ทะเลาะกันเท่านั้นและเขาเองก็กำลังจะไปหาที่บ้านของพระเอกซึ่งในตอนนี้เดเมจก็เลยทั้งกลัวแล้วก็เสียใจอย่างมากจนไม่รู้จะเอายังไงต่อนะครับพวกพระเอกนั้นก็นั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดเมจและเดนิสที่เห็นเดเมจหายไปนั้นก็เลยเป็นห่วงพวกเขาก็เลยตามเข้าไปดูเดเมจที่ครัวนะครับซึ่งเดเมจเองก็เอาแต่ร้องไห้ไม่ได้สติพระเอกก็เลยถามว่าเธอต้องการจะบอกอะไรเรื่องของฮาคารเหรอเดเมจก็เลยค่อยๆรวบรวมสติก่อนที่เธอจะพูดอะไรบางอย่างแล้ว EP ที่ 19 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้เดเมจได้รู้ความจริงแล้วนะครับว่าฮาคารคือคนที่ทำให้เดเมียพี่ชายของเธอต้องตายแล้วเธอเองก็เลยรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็เสียใจอย่างมากแต่ว่าในตอนนี้ชะตาชีวิตของเธอก็ยังอยู่ในกำมือของฮาคารอยู่เธอก็เลยไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้ยังไงนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเดเมจจะบอกเรื่องราวของฮาคารให้กับทุกคนได้รู้หรือเปล่าก็คงต้องติดตามลุ้นกันต่อใน EP หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ EP นี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้แล้วถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ